ใจน้ำเนี่ยเวลานี้ ครับมือนี้มา นี่ วิธีหนึ่งเขาของคนอีสานเนี่ยเตาถ่าน หม้อหนึ่ง หวดเนาะแล้วก็ ข้าวสารเนาะนี่พอได้ที่แล้วนี่ ได้ที่แล้วเพิ่นก็สิซีกได้เนี่ย ซีกแล้วจะข้าว ซีกแล้วจะข้าวก็จังจังคอยมาซีกอีกแล้วก็ เทใส่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมี ขันโตก เออ เอามาใส่เข่า แล้วจังค่อยกินกินแล้วเอาใส่กล้องเข่า แต่ว่าซูมือนี่ลูกหลานเนี่ย หนึ่งเขาแล้วก็ ซิดใส่กล้องเขาเลยจังว่าเขามันบูดไว้เนาะ เอออันนี้อันนี้คือวิธี หนึ่งเขาบ้านเฮาเนี่ย แล้วก็ นี่ นะครับจังหน่อยจังหน่อยมาซิกอีกแล้วก็แล้วแล้ว นี่คือวิธีหนึ่งเขาของคนอีสานเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายคือคนอีสาน นะครับกินง่ายอยู่ง่ายคือคนอีสานนี่คนอีสานบ้านผมเนี่ย นะครับ นี่หวดนี่หมอหนึ่งเนาะนี่เตาถ่าน เคยเห็นบ่คือทอดบ้านบ่ นะครับนี่อีสานบ้านเฮา ไปใส่กับมวลกินหยังกับแซ่บ ไปใส่ไปกินหยังกิน